ไม่มีเลยวะ <laughs> ตรงเนี้ย อะไรวะ กัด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 ไม่โดนอ่ะปลามันตาบอด ห่า กัดยอดผักบุ้ง ไอ้ห่า เออ มันบ้าปะเนี่ย เข้ามาข้างในนี้มันเป็นไงวะ ทีเดียวแล้วก็เฮ้ยตามตามตาม ทีเดียวแล้วก็ทำท่าจะเอา ทำท่าจะกัดแล้วทำท่าจะกัดแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น ปลาตัวเท่านี้ โอ้ยตาย ตายไหม น่าจะตาย ปลาตัวเท่านี้ดันน้ำใส่สามสี่รอบกว่าจะกัด เนี่ยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผมร่องนี้ต้องเอากบยางเรียก อ้วนๆเลยโอเคครับผมฝากไว้ได้ฝากไว้ได้ครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผม อีกหนึ่งแต้ม เจ็บแต่ตอนแล้วร่องเนี้ยร่องเดียวเลย <laughs> ร่องตามอย่างเงี้ยปลามันขึ้นมาจากน้ำลึกขึ้นมาแนวน้ำตื้นนะครับตื้อๆเอาหน่อยก็คลองเนี้ยมันติดอยู่กับข้างทางนะครับก็คนน่าจะเข้ามาก่อนผมแล้วแหละนี่ผมเข้ามาก็จะเที่ยงแล้ว สุดยอดครับผม กบยางแก้คันจิ๋วครับ